สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาว Tanawarapron Doungsakun อยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สี่ทับสี่ เลขที่ สิบเจ็ด ค่ะ วันนี้ดิฉันก็จะมาอ่านเกร็ดความรู้เรื่อง ไวรัสโรต้าวายร้ายใกล้ตัว สามารถพบเห็นในอุจจาระอาหาร น้ำ และสิ่งต่างๆที่ปนเปื้อนเชื้อโรค ติดเชื้อทางปาก ทำให้ท้องเสีย กลุ่มเสี่ยง คนที่ได้รับไวรัสนี้และยังและยังไม่มีภูมิต้านทาน ซึ่งส่วนใหญ่เป็นเด็กอายุน้อยกว่า ห้า ปี เด็กอายุ หก เดือนถึง สอง ปี มักมีอาการมากกว่ากลุ่มอื่น โอกาสติดเชื้อเพิ่มขึ้นมากในฤดูหนาว อาการ หนึ่ง อาเจียน สอง ท้องเสีย ถ่ายเป็นน้ำ สามถึงเก้า วัน แล้วหายได้เองโดยไม่ต้องใช้ยา สาม อาจมีไข้ต่ำๆ มีน้ำมูก และไอเล็กน้อยมาก่อน สี่ คนที่เสียน้ำทางอุจจาระมากๆ แล้วไม่ได้รับน้ำและเกลือแร่ทดแทน จะช็อกหรือจะช็อกหรืออาจถึงแก่ความถึงแก่ชีวิตได้ การรักษา หนึ่ง ดื่มน้ำเกลือแร่ทดแทนน้ำที่เสียไป กินอาหารที่ย่อยง่าย และไม่มัน เช่น ข้าวต้ม สอง เด็กเล็กและผู้ที่กินอาหารและน้ำได้ไม่พอ ควรพบแพทย์ สาม ยาปฏิชีวนะไม่ช่วยในการรักษา การป้องกัน หนึ่ง กินนมแม่ สอง กินอาหารและเครื่องดื่มที่สะอาด สาม ล้างมือก่อนกินอาหารและหลังเข้าห้องน้ำทุกครั้ง สี่ ทำความสะอาดของเล่นที่อาจเอาเข้าปาก ห้า วัคซีน เป็นทางเลือกสำหรับเด็กอายุ หนึ่งถึงสิบห้า สัปดาห์ โดยอาจปรึกษาแพทย์ ขอจบการอ่านเกร็ดความรู้เพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาว Tanawarapron Doungsakun อยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สี่ทับสี่ เลขที่ สิบเจ็ด ค่ะ